สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 27 มิถุนายน ปี 2566 นะครับผมก็มีข้อมูลนะจากทางด้านของเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคม มาแบ่งปันข้อมูลที่สำคัญนะครับผมอัปเดตสถานะกันนิดหนึ่ง3 เรื่องครับผมนะเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวพูดคุยกันสำหรับในเรื่องของประเด็น3ขอนะครับหลายท่านก็ยังสอบถามมาให้ติดตามอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับว่า3ขอเนี่ยนะครับสถานะเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตเพิ่มเติมเนาะสำหรับในส่วนของวันนี้นะครับในเรื่องของ3ขอก็คือขอเลือกขอคืนหรือว่าขอกู้นั่นเองนะครับผมนะว่ามีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับ เรื่องที่2นะครับหลายท่านก็สอบถามเข้ามานิดนึงนะครับว่าสำหรับในเรื่องของเงินว่างงานเราไปลงทะเบียนในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วพร้อมกับนะครับมีการรายงานตัวเรียบร้อยแล้วกี่วันนะครับนะหลังจากรายงานตัวเนี่ยถึงจะได้รับเงินสำหรับในเรื่องของเงินว่างงานอันนี้เจ้าหน้าที่ก็มาตอบชัดเจนนะซึ่งนะครับก็จะเป็นสิ่งที่หลายท่านสอบถามเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในเรื่องของเงินว่างงานนะครับอีกเรื่องต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับหลายท่านก็บอกว่าสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา33ก็ดีหรือว่ามาตรา39ก็ดีเนี่ยอยากจะได้รับเงินก้อนนะครับผมนะจะต้องมีเงื่อนไขรูปแบบไหนอย่างไร นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนะครับเงินชราภาพเนาะนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันสำหรับในเรื่องของเงินก้อนเนี่ยนะครับก็ตามที่หลายท่านรับทราบเราจะเรียกว่าเงินบำเหน็จนะก็คือเงินก้อนเดียวออกไปนะครับผมก็มาดูเงื่อนไขกันนะครับผมวันนี้3เรื่องครับมาพูดคุยแล้วก็อัปเดตกันนะครับตอบข้อมูลซึ่งก็เป็นข้อมูลสำคัญจากทางด้านของสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานครับที่มาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันนะให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับเริ่มจากในเรื่องของ3ขอก่อนนะครับผมถ้าล่าสุดเนี่ยหลายท่านติดตามข้อมูลตัวนี้เนี่ยนะครับผมทางด้านของสำนักงานประกันสังคมนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่านะในเรื่องของขอเลือกขอคืนหรือว่าขอกู้เป็นสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพขณะนี้นะครับอย่างที่หลายท่านรับทราบครับว่าสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ประชุมนะครับตรวจสอบพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมนะเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับโดยสำนักงานประกันสังคมนะครับได้แจ้งยืนยันร่างกฎหมายไปยังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับผมนะก็จะเป็นขั้นตอนไปสู่คณะรัฐมนตรีนะจะได้ยืนยันร่างและเสนอเข้าสู่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรต่อไปตามขั้นตอน ถ้าเราฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยทุกท่านครับก็คือก็ต้องรอแหละนะฮะในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่พร้อมกับในรูปแบบของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อสำคัญที่จับตามองอยู่ตอนนี้นะครับในเรื่องของ3ขอนะครับผมก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ได้มีถูกตัดหรือว่าหายไปนะอันนี้ก็เป็นการแจ้งแล้วก็ยืนยันข้อมูลนะครับจากทางด้านของสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับผมในเรื่องของ3ขอนะครับผมก็รอนะครับสรุปโดยรวมนะขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะไปที่คณะรัฐมนตรีนะครับผมแล้วก็จะได้ ยืนยันร่างพร้อมกับเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับอัปเดตการรายท่านก็น่าจะนะครับติดตามแล้วก็น่าจะอยู่ในสถานะนะครับประมาณนี้นะในเรื่องของ3ขอยังไม่ได้ไปไหนครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้คืบหน้ามากนักเท่าที่ควรก็ต้องรอนะครับผมในเรื่องของกระบวนการขั้นตอนเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่แหละฮะก็จะมีในเรื่องของการเดินหน้าขั้นตอนนะครับต่อไปนั่นเองนะครับเรื่องแรกภาพประมาณนี้นะครับต่อมาครับมาสู่เรื่องที่2นิดนึงนะครับเกี่ยวกับการรายงานตัวว่างงานนะครับกี่วันถึงจะได้รับเงินนะครับสำหรับในเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยนะครับกรณีการยื่นเอกสารครบถ้วนนะต้องเน้นย้ำกันนิดนึงหลายท่านเนี่ยอาจจะมีการนะครับลงทะเบียนว่างงานก็จริงอยู่ซึ่งก็มีการรายงานแล้วเช่นเดียวกันแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราจะต้องตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนคุณสมบัติเนี่ยต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะครับที่มีการรายงานตัวตามกำหนดและไม่ติดสถานะเรียกเงินคืนอันนี้ต้องดูนิดนึงวงเล็บเช่นสำนักงานประกันสังคมจ่ายสิทธิประโยชน์ทดแทนเกินให้แก่ผู้ประกันตนนะครับอันนี้ต้องดูก่อนนะครับเมื่อได้รับการอนุมัติแล้วเงินก็จะโอนเข้าบัญชีผู้ประกันตนเนี่ยประมาณ 5-7 วันทำการโดยนับจากวันที่ได้รับการอนุมัตินะครับไม่นับรวมเสาร์อาทิตย์นะครับหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเพราะนั้นก็ลองดูนะครับสำหรับในเรื่องของสถานะถ้ามีการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว 5-7 วันทำการนะครับผมก็จะมีการโอนเงินเข้าให้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอย่างไรก็ดีเบื้องต้นเนี่ยนะครับถ้าเราตรวจสอบนะครับผลการอนุมัติกรณีว่างงานนะครับแนะนำให้ผู้ประกันตนนะแจ้งข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Inbox Line Chat นี่ก็จะเป็นในเรื่องของช่องทางนะครับการสนทนาผ่านระบบ LINE หรือท่านสามารถโทรสายด่วน 1506 กด 1 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนะสำหรับหลายท่านที่จะต้องตรวจสอบแล้วก็ลองดูเงื่อนไขกฎเกณฑ์พวกนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือเราต้องตรวจสอบการยื่นเอกสารว่าครบถ้วนหรือไม่อย่างไรนะครับในเรื่องของการได้รับเงินนะครับเกี่ยวกับว่างงานนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องที่2ที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะครับต่อมาครับเรื่องสุดท้ายเรื่องที่3นะครับอยากได้เงินก้อนต้องทำอย่างไรนะครับของผู้ประกันตนมาตรา 3339 นะครับก็ต้องบอกว่า เงินสมทบนะครับผู้ประกันตนสิ่งสำคัญด่านแรกเราต้องมาเช็คก่อนว่าเงินสมทบที่ผู้ประกันตนนำส่งเข้ามานะครับหรือที่เรียกว่านะครับเงินออมชราภาพซึ่งจะมีการเริ่มนะครับมีการเก็บเงินสมทบนะครับตั้งแต่วันที่31ธันวาคมปี 2541 เป็นต้นไป หากในระยะเวลาที่มีการเก็บเงินสะสมจะมีสิทธิ์ได้รับเงินคืนนะครับแต่ว่าจะต้องสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนแล้วนะครับแล้วก็มีอายุไม่ต่ำกว่า55ปีบริบูรณ์ ถึงแม้ว่าสถานะจะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับไปแล้วก็ตามจะต้องรอให้อายุครบ55ปีบริบูรณ์ก่อนถึงจะสามารถยื่นรับเรื่องสิทธิได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรตรวจสอบก่อนนะครับประเด็นแรกนะครับเราจะต้องอะไรนะส่งเงินสมทบถูกไหมครับตรงตามเงื่อนไขเดี๋ยวไปดูนะครับว่าบำเหน็จบำนาญนะครับมันต้องมีระยะเวลาการส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่ากี่เดือนนะอันนี้ก็ต้องเช็คก่อนด่านแรก อันที่2นะครับผมก็เป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราจะต้องอะไรครับสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะหรือพูดง่ายๆลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนนั่นแหละนะครับแล้วก็อันที่3ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า55ปีบริบูรณ์นะครับสมมุติว่าเราเช็คในเรื่องของเงินสมทบผ่านนะฮะแล้วก็มีการสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนอันนี้ก็ผ่านแต่ว่าอายุยังไม่ถึงประเด็นนี้ก็จะยังไม่ได้รับเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นเงินบำนาญหรือเงินบำเหน็จก็แล้วแต่นะครับผมก็เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับสำหรับเงื่อนไขที่ควรทราบเกี่ยวกับนะครับในส่วนของเงินชราภาพนี้นะครับก็จะมีหลักเกณฑ์สำคัญเงื่อนไขสำคัญที่จะต้องรู้นะครับซึ่งแบ่งออกเป็น2ตัวตัวที่1ที่เราเรียกว่าเงินบำนาญชราภาพอันนี้ต้องบอกนิดนึงครับคำว่าบำนาญคือการได้รับทุกๆเดือนนะครับตลอดชีพนะฮะก็คือว่านะเป็นการได้รับบำนาญไปเรื่อยๆนะครับของแต่ละเดือนเนาะอันนี้เข้าใจก่อนนะให้เข้าใจคำว่าบำนาญกับบำเหน็จก่อนนะครับในกรณีบำนาญที่รับเป็นรายเดือนทุกเดือนนะครับตลอดชีพเนี่ยต้องมีเงื่อนไข1ครับต้องมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์นะครับ2ไม่เป็นผู้ประกันตนทั้งมาตรา33นะครับวงเล็บทำงานกับนายจ้างแล้วก็มาตรา39นะครับที่เป็นผู้ประกันตนเองอันนี้ต้องสิ้นสุดนะครับการเป็นผู้ประกันตนในมาตรา33หรือว่ามาตรา39นั่นเองนะข้อที่3ครับผมผู้ประกันตนจะต้องจ่ายเงินสมทบแล้วไม่น้อยกว่า180เดือนอันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญนะไม่ว่าระยะเวลานะครับ180เดือนจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตามนะครับผมอันนี้เป็นเงื่อนไขข้อ3ที่เราจะต้องรู้นะครับต้องไม่น้อยกว่า180เดือนถึงจะมีสิทธิ์ในกรณีรับเงินบำนาญชราภาพนะครับต่อมานะครับอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่ากรณีบำเหน็จชราภาพอันนี้ตามที่หลายท่านรับทราบแล้วก็ตรงคำถาม และก็ตรงคำถามสำหรับนะฮะท่านนี้ก็คือว่าในกรณีรับเงินบำเหน็จชราภาพเนี่ยก็ได้เป็น1ก้อนก็คำนวณนะครับในเรื่องของการจ่ายเช่นเดียวกันแล้วก็สิทธิประโยชน์นะครับในเรื่องของระหว่างที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของรับบำเหน็จชราภาพหรือว่าเงินก้อนก้อนเดียวเนี่ยนะครับผมจะต้องมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ครับ1มีอายุครบ55ปีบริบูรณ์ขึ้นไป นะครับหรือว่าเป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตายนะครับผมนี่คือข้อที่1นะ2นะครับไม่เป็นผู้ประกันตนทั้งมาตรา33และก็มาตรา39นะครับแล้วก็3จ่ายเงินสมทบไม่ครบ180เดือนอันนี้ก็เป็น3เงื่อนไขที่ต้องรับทราบเนาะสำหรับในเรื่องของการรับเงินก้อนตัวนี้นะครับก็เป็นใน2ส่วนที่เราต้องรับทราบเนาะนะครับกรณีเงินบำนาญก็แล้วแต่นะครับที่รับเป็นรายเดือนตลอดชีพหรือว่ากรณีนะครับบำเหน็จชราภาพรับเงินเป็นก้อนนะก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้ประกันตนนะครับยังไม่สามารถเลือกรับได้ว่าจะได้รับเงินบำนาญนะครับชราภาพหรือว่าเงินบำเหน็จชราภาพขึ้นอยู่กับการนำส่งเงินสมทบนะอันนี้เป็นที่ตั้งและก็หลักสำคัญหากผู้ประกันตนนะครับจ่ายเงินสมทบเกิน180งวดเดือนนะครับวงเล็บจะได้รับเป็นบำนาญรายเดือนไปตลอดชีพเนาะอันนี้ที่บอกไปแต่ถ้าหากผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบไม่ครบ180เดือนหรือว่าน้อยกว่า180เดือนจะได้รับเงินเป็นบำเหน็จชราภาพซึ่งเป็นการจ่ายครั้งเดียวหรือว่าได้รับเงินก้อนนะครับก็ตรงตามที่คำถามตะกี้นี้ในส่วนนี้ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมจะเป็นผู้คิดคำนวณให้นะครับตามเงื่อนไขที่แบ่งปันไปนะครับผมเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตกัน3เรื่องสำคัญครับผมพูดคุยกันวันนี้เกี่ยวกับความรู้สำคัญด้านประกันสังคมนะครับแล้วก็อยู่ในหมวดของเงินนะครับผมจะเป็นบำนาญชราภาพหรือว่าบำเหน็จชราภาพเงื่อนไขตามที่แบ่งปันและพูดคุยไปนะครับภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับครั้งหน้าจะมีเรื่องเด็ดเรื่องดีอะไรนะครับสิทธิสวัสดิการอย่างไรเดี๋ยวมาพูดคุยและอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมและก็ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ